พฤษภขาท่านที่ดูโหราศาสตร์ไทย ปักหมุดได้ลัคนาพฤษภนะคะ วันที่ 6 มิถุนายนเนี้ยค่ะ มีดาวถึง 6 ดวงมากระจุกรวมอยู่ที่พฤษภลัคนาท่านเลยนะคะ อาทิตย์จันทร์พุธพฤหัสศุกร์มฤตยูเนาะ โอ้โห ดาวพฤหัสก็เป็นดาวตัวแทนลาภะของท่านนะคะ แล้วอย่างดาวพุธก็เป็นดาวการเงินเนาะ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวตนุรักษ์ของท่านนะคะ กระจุกเต็มไปหมดเลย ดาวพุธก็เป็นดาวบริวาร ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวตัวแทนญาติ แล้วท่านเองก็เป็นเจ้าของบ้าน เรามาดูกันว่า 6 มิถุนายนนี้ไพ่อยากสื่อสารอะไร เป็น general reading นะคะ บวกลบ 2-3 วันไปเลยเนาะ เพราะว่าดาวจันทร์มันแค่อะไรอ่ะ 2.5 วันต่อหนึ่งราศี อู้ ท่านคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ มีการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ อาจจะเรื่องสุขภาพตัวท่านเอง หรือว่าคนที่ท่านต้องเข้าไปดูแล นะคะ ดูแลท่านดีๆเนาะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะเปิดเพิ่มให้นะคะ กรณีว่าถ้าท่านสงสัยว่าเอ๊ะสุขภาพเรามีปัญหาหรือเปล่าก็ กินอาหารการกินออกกำลังกายสุขภาพใจเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ท่านต้องดูแลเอาเป็นว่าทำดีที่สุดแล้วอะค่ะ มีธรรมะตลอดเวลา ธรรมะคุ้มครองเอาเป็นว่าขอไพ่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ไพ่จ๋าขอไพ่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ General Reading นะคะ อย่าลืมปัญญาญาณจากภายใน ความมั่นใจในตัวเอง ปัญญาบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ดูรวมดูแบบองค์รวมเนาะ จุดสิ้นสุดคือจุดเริ่มต้นนะคะ นักปราชญ์ตอบไว้ โอ้ ก็อ๋อ โอเคค่ะ ประเด็นก็คือท่านก็คงอาจจะประมาทแล้วล่ะ เรื่องการใช้ชีวิตการกินอยู่หลับนอนอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมคะ ท่านขับรถแพงๆ แล้วรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันเป็นสะพานเก่าท่านก็ยังขับรถขึ้นไปเห็นไหมมันเป็นความประมาทที่เกิดจากตัวท่านเองนะคะ ดอกบัวพ้นน้ำแล้วก็ มีการเฉลิมฉลองนะคะ แก้ปัญหาที่ตนเองก่อนนะคะ ใจร่มๆนะ